มาเป็นแผงมาเลย
เทียนไม่มีเทียนปักตรงนั้นน่ะ
พี่ออดมาเอาเก้าอี้มาให้ยายนั่งตัวหนึ่ง ยายนั่งไม่ได้มั้ง ยืนก็ได้ไม่ต้องนั่งยืนเลย
ที่ต้องหยอด ในโรงนี้ครับที่ พวกเหรียญอะไร
เดี๋ยวก็ใส่ทีหลังได้ เดี๋ยวตอนลงเสร็จแล้วค่อยจะทำบุญอะไรก็ว่าไป
ครับผม เมื่อวานว่า ทุกคนนะครับเอื้อมมือมาจับดอกไม้ท่านได้ด้านหลัง ด้านหลังท่านที่เข้าไม่ถึงแล้วจับต่อนะครับด้านหน้านะครับ
จับต่อกันได้
จับต่อกันนะครับ เดี๋ยวรบกวนทุกท่านนะครับตั้งใจนะครับว่าตามพร้อมกันนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศลธรรมา ท้าวเวสสุวรรณัง จะมหาราภัง นะอธิฐามิ ทุติยัมปี กุศลธรรมา อกุศลธรรมา ท้าวเวสสุวรรณัง จะมหาราภัง นะอธิฐามิ ตติยัมปี กุศลธรรมา อกุศลธรรมา ท้าวเวสสุวรรณัง จะมหาราภัง นะอธิฐามิ พุทธัง อัคคีอัคคัง จิตติมามัง อะระหังอเปหิ ธัมมัง อัคคีอัคคัง จิตติมามัง อะระหังอเปหิ สังฆัง อัคคีอัคคัง จิตติมามัง อะระหังอเปหิ นะมะพะทะ พุทธะ โอวาทัง เอหิจตุ อิละสา ตัทวา จงกลับมานี่มามา โสทายะ โสทายะ ปังสุขขัง ธัมมังเอหิ จงกลับมานี่มามา นะมะพัทธะ จะพะกะสา มะอะอุ มะมะ สิกโรมะ ปัญจขันธา รูปขันโท เวทนาขันโท สัญญาขันโท สังขารขันโท วิญญาณขันโท สกัตปัสโม รูปขันโท นะอะ นะอะสุตัง สุนะพุทธัง สุอะนะอะ อานะอุสุ พุทธนะสุตัง สุอะนะอะ มิอะมะอุ คุณท่านท้าวพรหมจักร ท้าวยักษ์สโมโค ท้าวเวสสุวรรณโน พระยาโกแสนหา ข้าพเจ้า จะขอเชิญดวงวิญญาณ ของ
พันตำรวจเอกไกรพุฒิ เนื่องจำนง
โปรดจงนำดอกไม้นี้ ขึ้นไปไหว้ พระเกตุรามณี ระหว่างทาง ห้ามฝากผู้หนึ่งผู้ใด เป็นอันขาด ใครขออย่าให้ เมื่อดวงวิญญาณ ของ
พันตำรวจเอกไกรพุฒิ เนื่องจำนง
ได้นำดอกไม้นี้ ขึ้นไปไหว้ พระเกตุรามณีแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน จงเร่งกลับมา สู่บ้าน ดูแลปกปักรักษา ลูกและหลาน ญาติพี่น้อง ขอให้ลูกและหลาน และญาติพี่น้อง ได้อยู่อย่าง มีความสุข มีความเจริญ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคย สบประมาท พลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ละลึกได้ก็ดี ละลึกไม่ได้ก็ดี ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอได้โปรดจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า พร้อมหน้ากัน ทุกท่านด้วยเทอญ นะครับ เดี๋ยวขึ้นยืนเลยครับ เดี๋ยวรบกวนด้านนี้นะครับ
ด้าน
ผู้ชายมาทางนี้ไอ้
เหลือผู้ชายด้านนี้ทั้งสองสามท่านนะครับ
มานี่ผู้หญิงมานี่หมดเลย
แล้วก็ ผู้หญิงเดินเชิญด้านใน เดี๋ยวเวลายกตรงนี้เอื้อมรับผ้าขาวด้วยนะครับ แล้วก็ดึงนิดนึงนะอ่ะ
พร้อมนะครับ เดินเข้ามาเองได้นะครับ
บอกนะครับ
เดินมาเลย โอเค
บอกท่านนะอยู่ด้านไหนนะ
ใหม่นะ
ลงท่าน
โทรศัพท์ใครไม่ดังเลย
อุ้ย ไม้เท้าสวยเลยด้วย
ไม่เอากระบี่ ให้ยกเขา บี
เนี่ยวางข้างๆได้ วางต่ำๆมาหน่อยต่ำๆมาหน่อย
ตำเลยตำเลยพี่ตำเลยครับ
วางให้ต่ำมาเลยสุดนี่เลย
ต้องเอาตังใส่ไปไหม
ได้ใส่เลยใส่ได้เลย
ใส่นะครับ ญาติพี่น้องนะครับ เอาสตางค์ใส่ให้แกไปนิดนึงนะจะไปใช้ระหว่างทางนะใส่บนหน้าอกเลยพี่ เดี๋ยววันที่ประชุมเพลิงนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะเก็บออกเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับ อธิษฐานบอกให้ดี เอาสตางค์นี้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำระหว่างทาง ถ้าหากว่าลำบากก็ให้สตางค์นี้ซื้อความสะดวกสบาย
ในกระเป๋าเลยครับ ตรงนี้เลยครับ
แกมีลูกไหมเนี่ย
มีไม่มายังไม่มากันรถไปชนกันกลางทางไม่มาเนี่ย
ที่อยู่นี่เป็นญาติพี่น้องใช่ไหมไม่ใช่ลูกเลยใช่ไหม
มีน้อง
น้องสาว
โอเค
ลูกไม่มาท่านยังไม่มาเลย
ไม่เป็นไร
ลูกวันนี้เขามีอุบัติเหตุโดนรถชน กำลังมา
เดี๋ยวมาใจเย็น อ่ะญาติพี่น้องจับผ้าผมให้แกนิดนะครับได้อบอุ่นนิดนะ ญาติพี่น้องพร้อมหน้านะครับ
จับต่อได้จับต่อไม่ถึงก็จับต่อได้
แกนะ
จับต่อ
เจริญ ให้ดลบันดาลให้ญาติพี่น้องมีความสุขความเจริญเช่นกันนะบอกให้ดี
หนาวไม่เย็นขอให้มีแต่ความ
ไปให้สบายนะ
มีความในใจอะไรยังไม่บอกบอกแล้วนะครับ
ขอมาลาโทษซะตอนนี้เลย
อย่าปล่อยให้ค้างคาใจนะเคยล่วงเกินท่าน
แต่มุมนี้ไม่ชัดเลยนะ
ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจขอโหสิกรรมซึ่งกันและกันเสียนับตั้งแต่บัดนี้
ทำไมไม่เห็นให้เต็มโลงเวลาสูงไปละทีนะสูงเอาสูงก็มองหน้าคนใช่ไหม
เป็นต้นไป พร้อมนะพร้อมจะติดนะครับ
ชัดเลย
พร้อมแล้วนะ
แต่เมื่อตอนพ่อทิดป้อมเนี่ยพูดดีนะ นะ แจ่ม นาวนานเลย
อืม
อุ้ยขอโทษขอโทษ ต้นไม้เขาต้องต่อประตูไหม
ไม่ต้องถอกไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่รู้ เข้าลิ้นเลยหรือว่าไง
ไม่ต้องอยู่ที่นี่เดี๋ยวเอาเทปปิดใช้ได้แล้วมันไม่น่าหรอก
เทปปิดรูเหรอ
อืม
เพิ่งจะเกษียณได้นานหรือยัง
อ๋อใช้เทปปิดรู
ไม่ให้ไอ้มดเข้าไป
ไม่ให้อะไรไปไขว่างั้น
เออไม่ให้มดไม่ให้แมลงเข้าไปไงปิด ระวังมือระวังมือไอ้นั่นจับหูระวังมือ ยกนิดนึง
พี่หลัง พี่หลัง
ดันไปทางวิ่งหน่อย
หลังพี่ที่หลัง
ไป ไปทางวิ่งหน่อย
ฮะ
ไปทางวิ่งหน่อย
โอ้โห
อีกนิดนึง
หน่อยของมึง
พอ
ฉุก มาเล่นหอบ ไม่ได้หอบลุงหรอกหอบไปดอกไม้ ไอ้ต้นกล้วยเนี่ยมันจะใส่มาทำไมเยอะแยะ
<laughs> กลัวตั้งมาอยู่
พ่อเก่งเลย
แต่มันไม่สวย
อภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทั สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะประมาทัฏฐานาเว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะสุคติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพระมาโล
สวดกี่จบ
สองจบ จบเออ
จบ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมา กุศล ธรรมา ธรรมากุศลายสมิงสมัยเย กัมมาโหติ มาสัมปตังโย สัมปโยตังรูปังสัมปนังวาสัมปัญจา มนังวา ธัมมา มนังวา ยังยังวาปนัง ปัสสมิงสมัยเย โหติอวิเคโห ติเยวาปนัสสมิงสมัยเย อันเยปิอาติปฏิจจสมุ
ทานก่อนครับ แล้วห่อสังฆทาน อย่าพึ่งครับผ้ายกขึ้นไว้ก่อนยกขึ้นไว้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นะครับดึงสายโยงก่อนยกขึ้นแล้วจบ นะครับยกผ้าขึ้นครับยกผ้าขึ้น ยกผ้าขึ้นแล้วจบอธิษฐานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับนะครับพันตำรวจเอกไกรพุทธนะครับเนื่องจำนง เรียบร้อยแล้ววางลงสายโยงครับ เรียบร้อยแล้วทุกท่านพนมมือขึ้นไว้นะครับพนมมือครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติ เตสังอุปตโมสุโข
เดินถอยหลังครับเพื่อเตรียมตัวกรวดน้ำ ครับเชิญครับ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสารัง เอวะเมวะโตนังเปตานังอุปปติอิตังปริตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรน ทังสุติงกโตยะถา อิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังอาคาสิเมรังไอรุณนางวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัทายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคตังกินาทินนาสังฆาปิตุปฏิติตาเทคราตังอิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจายังนิทาสิโตวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเต
ก็